ออกมาแล้วหน่วยกู้ภัยก็จะบอกว่าความยากในการเข้ามาช่วยไหนจะสายไฟไหนจะประตูรั้วบ้านเนี่ยในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยเนี่ย คือผมมองว่าภาพแบบนี้เนี่ยมันออกมาเนี่ยมันทำให้ทำให้คนไทยคนไทยที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้เห็นความยากลำบากของทั้งผู้ประสบภัยและความยากลำบากของทั้งหน่วยกู้ภัยแต่ในขณะเดียวกันภาพของนักการเมืองที่ลงไปเนี่ยพี่โต้งมันไม่ใช่มันเป็นภาพอย่างอย่างผมขอพูดถึงนายกเลยเนี่ย
อ่า
ไปกอดไปคือพี่โต้ง เรา คือภาพแบบนี้ผมว่ามันในสถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่ภาพตื้นตันใจแล้วฮะมันมันไม่ใช่ภาพลงไปหาเสียงมันไม่ใช่ภาพอะไรละแล้วถ้าลงไปแล้วเนี่ยก็ต้องลงไป เอ่อบังคับการหรือไปสั่งการอะไรให้มัน ให้มันให้สถานการณ์การช่วยเหลือมันคลี่คลายได้เร็วที่สุดใช่ไหมพี่
ครับ
เราเราผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งผมก็ไม่ได้ต้องการเห็นภาพอะไรแบบนั้นหรอกฮะที่ลงไปกอดลงไป mini heart ลงไปอะไร
เออที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรนะผมไม่อยากพูด
เออ ครับ อ๋อไม่อยากพูดใช่ไหมไม่เป็นไรครับผมผมขอพูด
ผมไม่อยากพูด มันมีภาพอยู่ภาพหนึ่งอาร์ตไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
ครับ
เป็นภาพที่เอ่อเขาบรรยายภาพว่านายกขึ้นเครื่องปุ๊บเนี่ยก็เรียกประชุมรัฐมนตรีช่วยที่ไปด้วยบนเครื่องบิน
ครับครับ
เห็นไหมเห็นภาพนี้ไหม
อืม
เออ
นิดนึงฮะผ่านตาฮะครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละเขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาประชุมตั้งแต่บนเครื่องกันนะพอลงมาปุ๊บเนี่ยจะได้สั่งการอย่างงู้นอย่างนี้อะไรทำนองนี้ คนที่ขึ้นไปบนเครื่องได้เนี่ยมีกี่คนแล้วถ่ายภาพมา
คือ ครับ
คุณต้องการอะไร
นั่นแหละนั่นแหละพี่โต้งนี่ คุณต้องการอะไร
ผมว่าจะไม่พูดแล้วนะ
หรือหรืออาจจะต้องการตอบโจทย์หรือว่าพี่โต้งตอบโจทย์พวก
ว่า
ตอบโจทย์อาร์ตคนเดียวก็ได้ฮะตอบโจทย์อาร์ตว่าที่อาร์ตพร่ำถามอยู่ว่าเฮ้ยทำไมไม่รีบลงไปช่วยทำไมไม่รีบลงไปช่วยคือสถานการณ์นี้นะพี่โต้งสมมุติสถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่าคณะรัฐมนตรีที่ลงไปจริงๆเนี่ยกี่ท่านเนี่ยสองท่านสามท่านเองไหมผมเห็น
ครับ ครับ
ใช่ไหมประมาณนั้นที่ตามไปอยู่บนเครื่องมีมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็มีอีกท่านผมจำชื่อไม่ได้อย่างเงี้ยฮะที่เห็นกันอยู่เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าสถานการณ์น้ำท่วมนี้มันเกิดระหว่างช่วงที่คุณบินอยู่บนฟ้า
เออ
พี่โต้งนึกออกปะพอบินบนฟ้าปุ๊บอ่ะไม่รู้แหละอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังผมอยู่จะบอกเฮ้ยอาร์ตข้างบนเครื่องบินมันติดต่อกันได้หรอมันติดต่อได้พี่โต้งเรารู้กันอยู่เนาะขึ้นไปข้างบนเอาจริงๆถ้าไม่ใช่สายการบิน
นึกออกนึกออก ติดต่อได้ติดต่อได้
low cost เขาปล่อย Wi-Fi เราสามารถพูดคุยสื่อสารได้หมดทุกอย่างแหละแล้วเป็นถึงระดับผู้บริหารประเทศจะสื่อสารกับคนข้างล่างไม่ได้หรอ
เออ
เออถ้าเป็นสถานการณ์นั้นสิพี่โต้งกำลังบินอยู่แล้วมันเกิดเหตุอุทกภัยฉุกเฉินขึ้นมาแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยฉันก็แบบว่าวอลลุ่มเลยทันทีเลยรีบประชุมเลยเฮ้ยจะช่วยเหลืออะไรเพื่อให้ทันท่วงทีสั่งการลงมาเลยแบบนี้ใช่พี่โต้ง
ฉุกเฉินใช่ไหม โอ้ทางนั้นใช่อันนั้นใช่เลย
อ้าวแบบนั้นใช่
อันนั้นใช่เลย
เออถ้าเป็นสถานการณ์แบบนาวเลยนะฮะแต่อันนี้คือก็รอมาก็อย่างที่เห็นแล้วครับ
มันคืออะไรฝากให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปคิดดูกันแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งต้องถามอาร์ตโดยตรงนะเพราะว่า
ครับ ครับ
เอ่อ น่าจะเคยเห็นเพจของใครคนใดคนหนึ่งที่ก็เป็นสามนิ้วอะไรพวกนี้นะ ที่เขาบรรยายว่าอะไรว่าอาหารที่มาแจกมีแต่ข้าวผัดกะเพรา
อ่าครับ
มีแต่นู่นแต่นี่ ทำไมไม่มีหมูกระทะ ทำไมไม่มีอะไรพวกนี้
เออพี่โต้งนี่ความรู้ความรู้คือสิ่งสำคัญนะพี่โต้ง
อ๋อ ต้องมีการศึกษาเหรอ
คนเราจะเก่งคนเราจะเก่งได้เนี่ยต้องมีความรู้คนเราจะนำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ต้องมีปัญญาพี่โต้งพี่โต้งนึกภาพออกป่ะก็ถึงได้บอกว่าทำไมทำไมทางหลักธรรมเนี่ยถึงได้บอกว่าสติมาปัญญาเกิดต้องมีสติสติมาเนี่ยมันจะมีความนิ่งเราจะรับรู้ในสิ่งในความรู้ต่างๆที่ถาโถมเข้ามาได้แต่ว่าการจะนำความรู้เยอะแยะทั้งหลาย
ครับ ครับ อาใช่ๆ
ที่มันอยู่ในตัวเราออกมาใช้ได้มันต้องมีปัญญา เขาถึงได้บอกว่าสติมาปัญญาเกิดคือการพูดแบบนี้ ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะเรื่องข้าวกล่องเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรพี่โต้งผมจะบอกว่ามันเป็นภาวะฉุกเฉินแม้แต่ข้าวกล่องเองคนที่คิดเมนูข้าวกล่องก็ต้องคิดเป็นเมนูที่หนึ่งกินง่ายที่สุดประทังชีวิต
อา
ให้ชีวิตอยู่รอดได้ได้ง่ายที่สุดได้เร็วที่สุดและต้องป้องกันความเสี่ยงต่อเรื่องของการบูดเน่าอาหารเสีย
อา ทำเสร็จส่งเลยกินเลยอือ
อันนี้มันสำคัญมากพี่โต้งใช่ครับคือมันต้องทำอะไรแห้งๆไม่โอ้โหคุณจะมานั่งฉลองหมูกระทะฉลองมันไม่ใช่
หมูกระทะไงสะอาดไง ร้อนใช่ไหม ร้อน <laughs>
มันไม่ได้ <laughs> คุณจะไปจุดเตายังไงคุณจะไปอะไรยังไงภาวะ
บนหลังคาไง <laughs>
ภาวะโอ้โหพี่โต้งแต่เราก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างนี้เหรอปิ้งหมูไฟไหม้ขึ้นมาอีกอะไรอีกใช่ไหมคือเรื่องพวกนี้แหละผมอยากสะท้อนให้ประชาชนเห็นนะอันนี้ผมผมขออาจจะใช้คำว่าตำหนิเลยด้วยซ้ำไปแล้วเราไม่ไม่แคร์ไม่สนใจนะว่าใครจะมองยังไงแต่ผมจะบอกเลยว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องความถูกต้องไม่ใช่เรื่องความถูกใจ
อืม ครับ ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าคนคนนี้มาพูดเอ่อแล้วอย่างแม้แต่ตัวผมเองนะสมมุติว่าคนหนึ่งที่ผมถูกใจเขาแล้วเขามาพูดอะไรแบบนี้ไม่ใช่ละ
ครับ
เพราะบนภาวะวิกฤตมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง
อา
คุณต้องมีความรู้ไม่ว่านี่นี่เป็นระดับเออเป็นเป็นเพจเนี่ยก็น่าจะมีความเชื่อมโยงเชื่อมเกี่ยวอะไรกับนักการเมืองด้วยหรือเปล่าคุณต้องมีความรู้มากกว่านี้คุณไม่ใช่ตาสีตาสาขออภัยผมไม่ได้ดูถูกคนไม่ได้อะไรนะแต่คุณไม่ใช่แบบชาวบ้านโดยทั่วไปที่เขาไม่ได้จะมามีความรู้อะไรถ้ายิ่งคุณเป็นสื่อคุณต้องมีความรู้ให้มากกว่านี้ถ้าคุณเป็นนักการเมืองคุณต้องมีความรู้ให้มากกว่านี้ถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณต้องไปอบรมปภก็มีจัดพี่โต้ง
ครับ อืม
<laughs> หน่วยงานไหนเขาก็มีจัดไปหาความรู้เยอะๆเอาจริงๆพี่โต้งอย่าเป็นภาระสังคม
ใส่สมองมาหน่อยนะ <chuckles>
ฮะ
ใส่สมองมาหน่อยความรู้เนี่ย
<laughs> เออใช่ความรู้สำคัญมากแล้วแล้วคุณต้องมีปัญญาด้วยคุณต้องมีปัญญาถ้าคุณไม่มีปัญญาคุณก็เอาความรู้มาใช้ประโยชน์ไม่ได้
ครับ
เออความไม่งั้นโบราณจะบอกหรอกพี่โต้งความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดผมเห็นเอาผมขอยกตัวอย่างเลยพี่โต้งช่วงนี้มันมีมันมีภาวะไม่ได้ตำหนิใครแต่ขอเล่าแชร์ให้ฟังแล้วกันขอเวลาสักนิดนึง
อา ครับ
เมื่อคืนผมดูอภิปรายเอ้ยไม่ใช่อภิปรายเมื่อคืนดูหาเสียงพื้นที่พิษณุโลกนะครับเอ่อก็มีคนผมก็เฝ้าติดตามดูเลยก็มีคนเข้าไปถามในเพจนักการเมืองเนาะนักการเมืองพรรคประชาชนเนี่ยแหละผมขอเอ่ยชื่อก็มีคุณผู้ชมเนี่ยก็เข้าไปติดตามเพจเลยก็เข้าไป
อ๋อ
มีบางคนก็ถามไม่ไปช่วยน้ำท่วมหรอเอ้ยน้ำท่วมก็หนักนะทำไมอะไรอย่างงี้พี่โต้งสิ่งที่ voter สิ่งที่เจ้าของ แพลตฟอร์มที่กำลังออนไลน์อยู่ใช้คำพูดว่าอะไรรู้ป่ะพี่โต้ง
อะไรครับ
ใช้คำพูดว่า ว่างก็ไปช่วยสิอันนี้เขาต้องมาหาเสียงหาเสียงเลือกตั้งพิษณุโลกเอ่อวันอาทิตย์นี้
อ๋อ ถ้าคุณว่างคุณก็ไปสิอย่างงั้นเหรอเออ
พวกคุณว่า คุณก็ไปสิคนที่คอมเมนต์คุณก็ไปสิแต่มันไม่ใช่ไงบริบทของคำถามนั้นหมายถึงว่าในฐานะพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคการเมือง
เออ เออครับครับ
เอ่อในฐานะพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคการเมืองภาคเหนือมีพื้นที่อะไรไหมหรืออะไรก็ตามเนี่ยนักการเมืองนักการเมืองไม่ใช่แค่การบริหารการเมืองแต่นักการเมืองต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคือมันคืออยากให้คนเข้าใจเนาะถ้าเราจะพูดว่าเราเป็นประชาธิปไตยเราอยากได้นักการเมืองขึ้นมาสักคนพรรคการเมืองขึ้นมาสักพรรคเนี่ยต้องเป็นแบบไหนหนึ่ง
ครับ อืม
ปกครองไอ้หนึ่งบริหารจัดการประเทศชาติให้มันเกิดระบบที่ดีเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงของชาติสองเรื่องของการปกครองการปกครองหมายถึงการบริการนะพี่โต้งการบริการพี่น้องประชาชน
ครับ เออ
เรื่องของกฎหมายการเข้าถึงการให้บริการทางกฎหมายของพี่น้องประชาชนเป็นยังไงบ้างไปติดต่อหน่วยงานภาครัฐเป็นยังไง
ครับ
และแม้แต่เรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลประชาชนในฐานะที่คุณเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสสเนี่ยคุณจะทำอะไรได้บ้างใช่ไหมฮะแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่คำตอบที่ได้มาว่าก็ใครว่างก็ไปช่วยสิตอนนี้พรรคการเมืองนี้เขากำลังหาเสียงอยู่
อืม อืม ใช่ใช่ อ่า
มันไม่ใช่ไงพี่โต้งมันไม่ใช่
ครับ เอาว่าฝากฝากชาวพิษณุโลกแล้วกันนะวันที่สิบห้านี้เจอกันก็แล้วแต่ท่านจะกรุณายังไงก็ว่า
เออ นะครับ อ่าแล้วแล้วแต่แล้วแต่ครับ
นะครับ อ่าแต่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะจะจบกันวันนี้เนี่ยอยากจะให้อาร์ตเอ่อฝากอะไรถึงพี่น้องเชียงรายแม่สายแล้วก็ลำดับต่อไปนี่ล่วงหน้าเลยนะครับว่ามาแน่นอนเลยคือแถบ
ครับ ครับ ครับ
ไล่ไปตั้งแต่เลยนะเลยไป
อืมอ๋อทางอีสานนะ
เอ่อ บึงกาฬใช่ไหมบึงกาฬแล้วก็ไปนครพนม
ครับบึงกาฬ
แล้วก็ไปมุกดาหารแล้วก็ไปอุบลราชธานีตลอดแนวเนี่ยอยากจะฝากให้เขาดูแลตัวเองยังไงก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงฮะ
ครับ ครับ คือผมฝากพี่น้องภาคเหนือที่อยู่ในพื้นที่อุทกภัยครั้งนี้นะครับคือหนึ่งก็ขอแสดงความเห็นใจทุกสิ่งอย่างแล้วก็ฝากเอ่อคือ
ครับ
protect ตัวเองให้มากที่สุดครับพี่โต้งนะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราต้องบอกว่ามันต้องเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆครับ
ครับ อืม
คนทางนี้หลายๆคนเนาะหลายๆคนก็มีการร่วมบริจาคไปแล้ว
ครับ
นะครับร่วมบริจาคร่วมไปอะไรกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังประสบภัยกันอยู่แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องมีอะไรดีๆเนาะกับชีวิตของเราเราเจออะไรแบบนี้แล้วก็ผมผมยังเชื่อว่าภาครัฐเองเขาก็ลงไป
อ่า เต็มที่เต็มที่อืม
เคลียร์ เต็มที่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ฝากพี่น้องทางพื้นที่ภาคอีสานที่กำลังใจนี่ก็คือหนึ่ง จะบอกว่าไม่ตกใจมันก็ไม่ได้เนาะแต่ว่าเราต้องมีสติอ่ะพี่พี่พี่โต้งสติมาปัญญาเกิดนะครับพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงก็เก็บข้าวเก็บของที่มันดูมีมีมูลค่ามีอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วสำคัญที่สุดพี่โต้ง ให้ห่วงชีวิตตัวเองให้มากที่สุดครับ
อืม อืม
เราก็ผมเข้าใจนะคนเราเป็นเจ้าของบ้านเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่อยากทิ้งบ้านตัวเองแต่ว่าเอาชีวิตตัวเองให้รอดให้ปลอดภัยที่สุดทรัพย์สินต่างๆเดี๋ยวมันมีวิธีการ
ใช่ อย่างนี้ดี
เดี๋ยวมันมีวิธีการเนาะแล้วก็สุดท้ายพี่โต้งผมฝากรวมเลยฮะว่าขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ยเราส่งกำลังใจแล้วเรามีอะไรที่เราช่วยเหลือได้ช่วยเหลือกัน
ครับ ครับ
สำคัญที่สุดครับเราต้องเข้าใจในเราต้องศึกษาหาความรู้เยอะๆเพราะว่าเหตุมันเกิดเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ เรื่องการเอาตัวรอดในภาวะวิกฤตพี่โต้งประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากนักเกิดขึ้นทีนึงจะให้รุนแรงขนาดไหน
ใช่ ใช่ อืม
เดี๋ยวเวลาผ่านไปก็ลืมเลือนก็ก็หลงลืมกันไปก็เลยไม่ได้เอาตัวรอดเรื่องการติดต่อสื่อสารอยากยกอยากยกเคสนี้มาถึงเรื่องตอนนั้นที่
อืม ครับ
หน่วยทหารบอกว่าการสื่อสารที่ดีที่สุดในภาวะวิกฤตแบบนี้คือวิทยุทรานซิสเตอร์ลงไปศึกษาให้เข้าใจกันว่าว่ามันช่วยอะไรได้นะ
อา พลเอกประยุทธ์เคยพูดเอาไว้ พลเอกประยุทธ์เคยพูดเอาไว้วิทยุธานินทร์เนี่ยจำได้
เออใช่ครับ
อา
ครับ
แล้วทีนี้เดี๋ยวต้องต้องฝากเพิ่มนิดนึง
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละพี่โต้ง
เพราะว่าพี่น้องทางฝั่งลาวเนี่ยเขา
ครับ
เขาก็จะประสบปัญหาเหมือนเราเหมือนกัน
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมเข้าใจเองนะว่าด้วยวิธีการบริหารจัดการเนี่ยเขาอาจจะยังสู้เราไม่ได้เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับ
ถ้ามีอะไรก็ฝากเตือนถึงพี่น้องฝั่งลาวด้วยว่าน้ำมันมาแน่
เออครับครับ
มาแน่ๆมาแน่ๆนะครับ ท่านจะต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ
มาแน่ๆครับนะครับส่งกำลังใจส่งกำลังใจแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันพี่โต้งพื้นที่
สำคัญที่สุดนะครับ ครับ
พื้นที่ด้านล่างนี่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีหางๆลงมาหรือเปล่าจากน้ำที่ต้องระบายกันลงมาก็พี่น้องประชาชนทุกคนเนาะคือเตรียมตัวเตรียมความพร้อมมาแล้วกันฮะ
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ ไว้สู้กัน สู้กัน เอาละ วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะ
<laughs> แล้ว
ขอบคุณมาก อะไรนะ
ขอ ฝากสุดท้ายที่สุดฝากท่านนายกรัฐมนตรีด้วยฮะบริหารจัดการน้ำให้ให้ดีด้วยนะครับผมกลัวกลัวจะเหมือนปีห้าสี่ฮะ
ว่า อย่าให้เหมือนอา อย่าให้เหมือนอา
<laughs> อย่าให้เหมือนนะนะครับขอบคุณมากครับพี่โต้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ